ครับ มาเล่นมินเนี่ยนกัน เอ้า เทศกาลอะไร บ้า เราเทศกาลอะไรเนี่ย เออ เย่อันดับสองของเรา เหรียญหนึ่งพันห้าสิบ โทเค็นแปดสิบห้า นักปาร์ตี้ครับ นักดำน้ำครับ นักประดาน้ำครับ คาวบอยครับ นักฟุตบอลครับ สจวตเลียบครับ และผีใหม่ครับ มา เดี๋ยวเราจะเก็บเลเวลสาม จริงๆ เดี๋ยวอีกกี่วันเนี่ย หกวันนี้ บ้า <laughs> มันจบแล้วเหรอ จบอะไรไวขนาดนั้นน่ะ ขอดูหน่อย เมียนใหม่แหละ โอ้โห อะไรเนี่ย เออ ช่อง SCR Tonkla 2 นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไปดูกันเลย มา อี พี เนี้ยเดี๋ยวผมจะเก็บขึ้นเลเวลสี่ ด้วยการทำตามปฏิบัติการนี้ เป้าหมายแรกเขาให้เราทำ mission ในห้องประดิษฐ์ห้องแรกให้เสร็จ นะ ห้องแรกนะ เราพูดว่าห้องแรก ก็ต้องทำให้ได้ อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ยครับ สองวันนี้ ไม่เคยเป็นแบบนั้นนะ
Ma bella Papagena.
มา เดี๋ยวเลเวลแรกกัน ประชุมด่วน เราจะต้องวิ่งให้ครบหนึ่งนาที Presented by นักวิ่งครับ มา นักวิ่ง นักวิ่งวิ่งมาแล้ว นะ อุตส่าห์เราเล่นผลเทศกาลถึงยี่สิบ มันอะไรจบไวขนาดนี้นะ ไม่คือไม่ได้ดูนะ เออเออลืมกดลืมเก็บกล้วย อ่า เข้ามาด่านแรกก็เจอเกาะมินเนี่ยนเลยครับ มา นึกว่าเรายังไม่ได้อัด เฮ้ย รับรางวัลชั้นเรียนตอนหกโมงเช้า ตื่นมาคือรับเลยเหรอ ไม่คือ เราก็ตื่นสาย ตื่นหกโมงกว่านะ แล้วก็ต้องตื่นไปเรียนดิ มันมินเนี่ยนอะไรรับรางวัลตอนหกโมงเช้า ไม่เข้าใจอ่ะ เพิ่งรู้นะ เป็นแบบเนี้ย มินเนี่ยนอะไรรับรางวัลตอนหกโมง รับแต่เช้าเลยเหรอ มาจบและโฆษณาอะไรเนี่ย จริงๆมินเนี่ยนคนดูก็น้อยอยู่ แค่สองครั้งเอง ก็ไม่ฮิตอะไรหรอก เพราะเราเลเวลน้อยไงครับ จริงๆ คลิปแรกคนดูสี่สิบกว่าแล้ว เหรียญแปดสิบเจ็ด นักท่องเที่ยวหมู่เกาะต้องอัปเกรดแล้วครับ แล้วก็ปู่น้องปู่ กรรมการแค่นี้ มีแต่นักท่องเที่ยวหมู่เกาะปู่แล้วก็กรรมการ เหมือนเดิมท้ายคลิปมีการอัปเกรด ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเก็บปฏิบัติการที่สองจนถึงอันห้าเลย เหลืออีกสองนะ มีตั้งเยอะตั้งแยะ เก็บกล้วยให้ครบสองร้อยลูก นะ เก็บให้ครบสองร้อยลูก จริงๆภารกิจ challenge นี้ก็ไวอยู่ challenge ประจำวันมาตอนไหน เดี๋ยวจะได้ทำกันเลย จริงๆกรรมการก็มีคุณสมบัติด้านการเก็บกล้วย อย่างว่องไว มา คลิปนี้เป็น อี พี สอง ซึ่งเราจะเก็บปฏิบัติการที่สองให้หมด เดี๋ยว ถ้า อี พี ยากๆคือไม่รู้นะ จริงๆวันนี้น่าจะลงประมาณสองคลิปแหละ ถ้าเป็นปฏิบัติการบางปฏิบัติการเนี่ย มันจะมีเขาให้เราทำใช้เวลาทำสองวันเลยนะ เรื่องจริง ถ้าเป็นปฏิบัติการยากๆเนี่ย เขาอาจจะใช้เวลาทำสองวัน เออ สายลับสี่ สามสิบห้าโทเค็น บิกแอตตี้สิบ ห้อง challenge ห้องประดิษฐ์ ปฏิบัติการสุดแสบบทใหม่ มาต่อ เปิดแคปซูลเลยครับ เหรียญเจ็ดสิบเก้า นักท่องเที่ยวหมู่เกาะสี่ กรรมการสาม แล้วก็ปลอมตัวหนึ่ง นะ อย่าลืม เรารับรางวัลแล้ว เย่โยเย่โยโยยะยะเย่ยะยะโย มา เสร็จ อ่า ปลดล็อกพลาน อันนี้ขอให้เราปลดล็อกพลานเนาะ พลาน เออ พลานเราจำได้อยู่ เอ้า อ๋อ มา ที่ปลดล็อกพลานเนี่ย เราอ่าน เราเคยเล่นแบบ ไหนเขาบอกว่าเขาให้เรารับพวกเนี้ยนะ นี่ วิ่งเจ็ดร้อยห้าสิบเมตร แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราต้องโหลด โหลดด่านใหม่ รังของเอลมาโซ สบาย เขาร้องว่าอะไรนะ เราลืมแหละ ไม่ได้เล่นมานาน เราลืมแหละ ทุกคน ทำไมเราลืมเก่งขนาดนี้ จริงๆเราไม่ได้ลืมเก่ง แค่เราไม่ได้เล่นมานานเฉยๆ เนาะ แค่เราเล่นนานเฉยๆ ไม่ได้เล่นมานาน ก็เลยลืม ง่ายๆ challenge ง่ายๆทั้งนั้นเลย แป๊บเดียวก็วิ่งได้สี่ร้อยเมตรและ จะสี่ร้อยเมตรและ ไวมากอ่ะ วันนี้วันศุกร์ด้วย เนาะ เราเราลงตอนวันศุกร์ เออ เกือบ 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 เกือบชนแล้ว เดี๋ยวจะมีอาจมี challenge ที่ต้องหลบ หลบสิ่งกีดขวางแบบเฉียดฉิว ก็คือยังไงรู้ไหม บางคนทำไม่เป็น ไม่ใช่ว่าแบบนี้นะ เออ ด่านจบ มันจะต้องมีขึ้นเฉียดฉิวอะ เป็นเวลาที่เขาบอก อย่างลงสี่สิบครั้งก็ต้องขึ้นเฉียดฉิว สี่สิบคำ สี่สิบรอบอย่างเนี้ย เราทำแค่ แค่เจ็ดนาทีเอง โอ้โห ไวมาก เราเก็บกล้วยได้จะสองร้อยลูกแล้ว นี่ ต่อไป ขอให้เราวิ่งนาทีเดียวเองง่ายๆ ฉะนั้นนะ เออ ก่อนที่เราจะวิ่งหนึ่งนาทีเนี่ย เดี๋ยวเราขออัปเกรดนักท่องเที่ยวหมู่เกาะ ซึ่งต้องมีเหรียญสองร้อยนี่ เดี๋ยว อี พี สาม เดี๋ยวขึ้นสองเท่านะ เพราะ เพราะเหรียญน้อยมาก เหลือแค่เก้าพันเอง เดี๋ยวก็ไม่มีเงินอัพหรอก ฉะนั้นนะ ก่อนที่เราเดี๋ยวเราจะอัปเดต เออ มา เราเก็บ เก็บกล้วยได้ครบจะแปดสิบลูกแล้ว นะ เมื่อไหร่จะถึงหมื่น เดี๋ยวเราจะเก็บปฏิบัติการให้หมด ต้องเจอสไลด์แบบนี้บ่อยๆแหละ ทุกคนต้องเจอสไลด์ลื่นบ่อยๆแหละ เย้เลยละฮ่าฮ่าเนี่ย มา เดี๋ยวเราปลดล็อกพลานแล้ว แบบว่องไวมาก เออ แสนอร่อย เราจะได้กินของอร่อยอร่อย เหรียญสี่เก้าแปด นักท่องเที่ยวสิบเก้าโห นักร้อง โอ้โห อะไรเนี่ย พ่อครัว แล้วก็นักปลูกต้นไม้ มาแช่แข็ง ปลดล็อกพราน ตามที่เขาบอกเลยว่าเขาให้เราปลดล็อก นี่ไง นี่ครับ ตอนนี้เราได้ปลดล็อกรังสีแช่แข็งแล้วนะครับ เราจะเก็บใน mission และใช้พลังของ item นี้ได้เลย มาต่อ แล้วเราก็ปลดล็อกพรานไปที่เรียบร้อย เออ อีกครั้ง ครั้งเดียวเอง ต่อ มา มาแช่แข็งสิ่งกีดขวางสิบอันกัน จริงๆแช่แข็งนี่คือง่ายๆนะ ง่ายมากเลย แบบ โอ้โห มันง่ายมากอะ เนาะ จริง ไม่ใช่ว่าเราจะทุบ เราจะกดแล้วทำลายเลย ต้องกดรังสีแช่แข็งแล้วก็เอามาแช่ เดี๋ยวสำหรับคนที่ไม่เคยดูอาจจะดูของผมก็ได้ ว่าผมก็มีแอดอยู่ มินเนี่ยนลาดนะ ตลกไหม เออเออ เกือบชน รอดผิด เดี๋ยวไปถึงข้างหน้านี้ เราแช่แข็ง อืม เสร็จแล้วไวว่องไว เสร็จแบบว่องไวมากอะทุกคน มันเป็นเรื่องจริง เรื่องจริงที่ชอบมาก เสร็จแบบไว หมด หมดแต่ดูแข่งรถเนี่ยแหละ ใครไปแข่งรถก็ไม่รู้ จริงๆผมก็ยังไม่มีแอปแบบนี้ จริงๆ จริงๆช่องผมจะเน้นเกมเป็นหลัก อย่างที่เราบอกไปว่าเราจะเน้นเกมเป็นหลัก เราช่องมินเนี่ยนครบสี่สิบตัวแล้วนะ ต่อไปภารกิจต่อไปยาวๆเลย จับกล้วยยนต์ ขอให้เราจับกล้วยยนต์ครับทุกคน มา ขออนุญาต ใคร มา เดี๋ยวเราเช่าบรรดุษกล้วย มา เดี๋ยวดูโฆษณาก่อน <coughs> มา เรียบร้อยครับ จริงๆมันกล้วยผมเพิ่งรู้รู้นะว่ามันมีอันนี้ด้วย ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอครับทุกคน มันแค่สิบวิเอง เราทุกคนที่ชอบเล่น เก็บกล้วยยนต์ได้ตั้งสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ฉะนั้นเราต้องพิชิตภารกิจนี้ให้ได้ ต้องได้ท็อปให้ได้ ฉะนั้นเราจะต้องเก็บกล้วยให้ครบแสน เก็บกล้วยให้ครบแสน เมื่อกี้เราเก็บสองหมื่นใช่ไหม ก็ได้อันดับสองอยู่เลยครับ ว่องไว เก็บโอ้โห แป๊บเดียวกล้วยเยอะมากครับทุกคน แต่ก็ยังช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดีครับทุกคน รับกล้วยได้ตั้งแปดร้อยห้าสิบลูกแต่ยากมากครับ เพราะเราต้องกว่าจะเก็บกล้วยได้ เราจะทำภารกิจยังไงให้ได้ให้ครบสิบ ซึ่งเฉลี่ยก็คือเราจะได้รับกล้วยยนต์เกือบหมื่น รวมนะใน challenge ที่เราทำเนาะอย่าลืม อย่าลืมทำในสิ่งที่ดี จริงๆมินเนี่ยนก็เป็นพวก mission แหละ เป็นมี challenge ด้วยอ่ะจริงๆมินเนี่ยนดีมาก ดีตรงที่ว่ามันมี mission แหละ แต่ไม่มีอะไรแย่ พอขอให้เราทำที่แย่นี้คือให้เราทำปฏิบัติการเป็นเป็นวันยังไม่เสร็จครับทุกคน เฮ้ย อะไรเนี่ยครับ ทำไมมันแป๊บเดียวเอง หรือ สามพันแล้วนะ เราผ่านปฏิบัติการแล้วนะ ทุกคน ครับกล้วยมินเนียน กล้วยน้องมินเนียน เดี๋ยวรอให้ถึงคูณสี่ก่อน แม้แต่จะเพิ่มแล้ว ที่ต้องรอให้ถึงคูณสี่เพราะว่าที่มันเป็น ตัวอันเนี้ย มันพบบ่อย เอา แต่ที่เก็บช้อนนี้คือไม่มีแล้วเหรอ โอ้โห เวียนหัวมาก เวียนหัวกับรังสีแช่แข็งเนี่ยแหละ จะใช้รังสีแช่แข็งอะไรนักหนาเนี่ย ทุกคน อะไรเนี่ย ให้เราใช้รังสีแช่แข็งแบบ เจอทีไรก็ใช้ใช้รังสีแช่แข็งอยู่นั่นแหละ จริง แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ อันเนี้ย เพราะว่ามันมีแค่สิบวิ มันเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่เรื่องหลอกหรอก มันเป็นเรื่องจริง โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ยครับ ปลอมตัวมาเลยครับทุกคน เพราะว่า โอ้โอ้อะไรเนี่ย เวียนหัวมากอ่ะ ด่านพวกเนี่ย มัน มันก็เวียนหัวทุกด่านแหละ ขนาดเล่นด่าน ด่านเมื่อวานยังเวียนหัวเลยครับ เพราะว่าต้องอยู่กลางถนน แล้วก็วิ่งไวสิ่งกีดขวางก็แคบ เออทำไมเราไม่ถึงอ่ะ เอ้า มันก็อยู่ผิด เออเอออะอะอะไรเนี่ย เหมือนถ้าคนที่ไม่เคยชินมินเนี่ยก็แบบเนี้ยแหละ โอ้โห จะไปถึงคูณห้าไหมเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ยครับ เมื่อไหร่จะถึงหมื่นลูกสักที ขนาดเราใช้กล้วยสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะเนี่ย เอ้ย อะไรเนี่ย ทุกคน ทำไมเราเพิ่งได้แปดพันเองอะ ไหนอันดับเท่าไหร่เนี่ย ก็ยัง top อยู่ดี ก็ยัง top อยู่ดีครับทุกคน เดี๋ยวดูกันนะ เราวิ่งกี่นาทีเนี่ย เออ เราวิ่งทั้งหมดสี่นาทีสามสิบเก้าวิ เนาะ มา เปิดแคปซูลรางวัลแสนอร่อยของเราก่อน มีเหรียญห้าร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วก็ลาพักร้อน เดี๋ยวปลดล็อกทีหลัง นักท่องเที่ยวสิบหก บอดี้สูทหก และกะลาสีสอง มา มันก็ให้อะไรแบบน้อยมากอะทุกคน อะไร อันดับห้าเลยเหรอ ทำไมมันเป็นแบบนี้ ทำไมเจอเป็นท็อปแต่นี้อันดับห้าเลยอะเป้าหมายที่หนึ่งใช้อะไรดีอะมา จับกล้วยโยนในห้องสุดยอดกล้วยเราทำแล้วนะครับ มา เขาให้เราเปิดแคปซูล เราที่มีดาวอย่างน้อยสามดวงจากห้องประดิษฐ์ มันก็น้อยอยู่นะ มันก็ให้น้อยอยู่ มันก็ให้ดาวมาแค่ห้าดวงเอง ขอให้เราห้องไหนนะ ลืม ลืมและทำไมลืมเยอะจัง อ๋อ สามดวง เออ ลืมไป ขอให้เราวิ่ง โอ้โห พัน เป็นหนึ่งกิโลเลยเหรอ สจวตจอมเลื้อย มาเหมือนเดิมนักฟุตบอล นักฟุตบอลผ่าน มา นักฟุตบอลครับทุกคน นักฟุตบอล เออ รังของเอลมาโซ มาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปเนี้ย จริงๆคลิปก็มีไม่เยอะมาก ส่วนท้ายคลิปจะมีการทำ challenge ประจำวัน เป็นเวลาที่เหลือสำหรับผม จะได้อัดครบ สามสิบ นาที รู้ไหมครับว่าเวลาเล่นมินเนี่ยนก็ไม่มีอะไรนะ แต่ขอให้เราทำ mission ยังไงก็ต้องประสบความสำเร็จ เราต้องดูดกล้วย ตอนนี้เราวิ่งไปแล้ว หกร้อย เมตร อีก สี่ร้อยห้าสิบ เมตรก็จะครบตามเป้าหมาย เพราะเป้าหมายเขาให้เราวิ่ง หนึ่งพันห้าสิบ เมตร ก็เทียบเป็นหนึ่งเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า กิโลเนาะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า กิโล ใกล้เสร็จแล้วครับเออ ทำไมมันเป็นแบบนี้ เออ เหมือนเดิม เหรียญหนึ่งหนึ่งสี่ กรรมการหก ปู่ห้า ปลอมตัวสอง มา เวลาว่างที่เหลือก็จะสามสิบนาที อ้าว เออ ลองฟรี ดูซิว่าเราจะได้อะไรบ้าง สจวตย้อนยุค เออ เพิ่งได้ห้า บ้า วงล้ออะไรแค่เหลือแค่สิบเอ็ดชั่วโมง อะไรนะ เมื่อก่อนทำไมไม่เป็นแบบเนี้ย เทศกาลตั้งเป็นเดือน ต่อ มาเล่น challenge กันต่อ มา เดี๋ยวเรามาวี่บอกกัน มาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเช่าชุดก่อน เดี๋ยวคลิปจบแค่นี้ก่อนนะ เพราะว่ามันมันมีค้างเนี่ย ดูท็อปโกลันแล้วก็ค้าง แสดงว่าคลิปมีแค่นี้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพราะเราได้อยู่ในประเทศเม็กซิโก อ้าว อีกแล้ว ทำไมเป็นแบบเนี้ย แค่นี้นะ